ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำโพใต้ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พบปะให้กำลังใจประชาชน และร่วมในการมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชน ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม ของเทศบาลนครนครสวรรค์ โดยมีนายสุภมิตรชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารเทศบาลนครนครสวรรค์ สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมในการพบปะและมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ ให้แก่ประชาชนในชุมชนบางปรองจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน โดยนายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ ได้รายงานสถานการณ์อุทกภัย การดำเนินการป้องกัน และช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ประชาชนในชุมชน ที่ได้รับปัญหาจากน้ำท่วมของเทศบาลนครนครสวรรค์ ประกอบด้วยในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ มีชุมชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบหก ชุมชน จากทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ชุมชน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ หนึ่งพัน หลังคาเรือน จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน การดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำรวมจำนวนกว่า หกสิบ เครื่อง จัดตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยชั่วคราว หกสิบ หลัง จุดบริการน้ำประปา มอบยาป้องกันรักษาโรคที่มากับน้ำ สุขาเคลื่อนที่ มอบถุงยางชีพให้ผู้ประสบภัยไปแล้วจำนวน สาม ครั้ง รวม สองพันแปดร้อย ชุด และจะส่งมอบถุงยางชีพครั้งที่ สี่ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ อีกจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ชุด ในส่วนของการสำรวจความเสียหาย และรับลงทะเบียนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งแรกประชาชนในเขตเทศบาลได้รับการช่วยเหลือแล้วจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน โดยได้รับเงินโอนเข้าบัญชีครัวเรือนละ เก้าพัน บาท เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา การป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ฝั่งตลาดปากน้ำโพ พื้นที่เขตเศรษฐกิจ ระดับน้ำยังคงต่ำกว่าระดับเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอยู่พอสมควร แต่ต้องบล็อกท่อระบายน้ำตลอดแนวริมแม่น้ำ เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลย้อน เข้าท่อระบายน้ำ ส่งผลต่อการระบายน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำในตัวเมือง จะต้องใช้เวลาในการระบายน้ำมากกว่าช่วงเวลาปกติ ซึ่งได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้ทำงานร่วมกับเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงใต้ดิน สถานีสูบน้ำฝนในจุดต่างๆที่เทศบาลมีอยู่เดิม ชุมชนฝั่งตะวันออก ชุมชนเดชาพัฒนา ชุมชนวัดเขาจอมคีรีนาคพรต ชุมชนวัดเทวดาสร้าง เทศบาลนครนครสวรรค์ได้ทำแนวคันดินป้องกันน้ำท่วม บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา เสริมระดับจากถนนริมแม่น้ำที่มีอยู่เดิม